นี้นะคะจะทำกระเป๋าลับนะคะกระเป๋าลับเราก็จะทำทางด้าน ชิ้นขวามือ อันนี้เป็นตะเข็บข้างนะคะแล้วเราก็วัดจากตะเข็บข้างเข้ามาประมาณนิ้วครึ่งถึงสองนิ้วนะคะเนี่ยแล้วเราก็จะใช้ความกว้างของปากกระเป๋าเนี่ยประมาณ ประมาณสี่นิ้วครึ่งถึงห้านิ้วอ่ะห้านิ้วนะคะเราทำสัก ก็ขีดไว้ตรงนี้นะคะขีดความกว้างไว้แล้วก็เส้นเอวนะคะขีดออกมา พอเสร็จแล้วเราก็หาผ้าผ้าตัวนี้กระเป๋าลับเขาไม่ทำลึกมากนะคะเขาไม่ทำลึกมาก ที่แบบว่าห้านิ้วหกนิ้วอะไรอย่างเงี้ยนะ เอาผ้าของเรานะคะมาวางทางด้านถูกนะคะ มาวางทางด้านถูกแบบนี้ แล้วเราก็ติ๊กนะคะติ๊กรอยที่เราความกว้างของปากกระเป๋าเราติ๊กไว้แบบนี้ เข็มหมุดหรืออะไรก็ได้กัดไว้ก่อนนะคะ แล้วเราก็เย็บเย็บลงมานะคะเย็บลงมา เย็บตรงลงมาก่อน พอมาถึงตรงมุมนะคะเราปักเข็มนะคะแล้วเราก็หมุน ก็เย็บลงมาที่เส้นเอวนะคะเย็บลงมาที่เส้นเอวนะคะแล้วเรามาถึงอีกมุมนึงเราก็ปักเข็มไว้ แล้วก็หมุนตั้งขึ้นมานะคะแล้วเราก็เย็บขึ้นมาเลย นี้คือด้านผิดของกางเกงนะคะแต่ผ้าถุงของเราจะอยู่ทางด้านถูกนะคะอยู่ทางด้านถูกอ่ะอันนี้คือด้านถูกนะคะเนี่ยด้านถูกของชิ้นหน้านะคะ ผ้านี้ก็เป็นชิ้นถูกกับชิ้นถูกนะคะ แต่ว่าเสร็จแล้วเราก็จะขีดมุม มุมที่เราเย็บหักมุมไว้นี้นะคะ ขีดแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็พลิกนะคะพลิกถุงกระเป๋าขึ้นแล้วเราก็กันปิ้น เอานะคะ พอเรากันปิ้นเสร็จแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะเนี่ยก็จะเป็นแบบนี้ อยู่ทางด้านผิดนะคะก็จะกลับไปอยู่ทางด้านผิด เนี่ย ตรงนี้นะคะเราจะคิ้วก็ได้ไม่คิ้วก็ได้นะคะตรงนี้ข้างบนนี้นะคะเราจะคิ้วก็ได้ถ้าเราต้องการให้เนียนเราไม่ต้องคิ้วนะคะ เอาไปรีดให้เรียบนะคะ ไปรีดมาแล้วก็จะได้แบบนี้นะคะก็จะได้แบบนี้อันนี้คือด้านนอกนะคะอันนี้คือด้านในถุงกระเป๋าเสร็จแล้วเราก็จะยก นะคะยกถุงกระเป๋าเนี่ยหรือว่าถ้าเราไม่มีผ้ายาวแบบนี้นะคะมันก็มันก็จะตัดเป็นชิ้นสั้นๆนะคะเราก็เอามาแปะวางแบบนี้เลยนะคะแปะวางแบบนี้ก็จะได้เป็นแบบนี้นะคะเนี่ย ข้างในก็จะเป็นอย่างนี้นะ เสร็จแล้วเราก็เดินด้ายห่างๆนะคะเดินด้ายห่างๆกด กดปากกระเป๋าไว้เดินด้ายห่างไว้นะคะ ถ้าคนไม่ถนัดเขาก็เนาหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่ ถ้าเราเดินด้ายห่างไว้มันจะง่ายกว่านะคะเราเดินด้ายห่างไว้ก็จะติดแบบนี้นะคะส่วนมุมตรงนี้มุมตรงนี้สองข้างนะคะเราเย็บขึ้นมาได้ เย็บเป็นคิ้วขึ้นมาเลยนะปล่อยได้ปกติทีปกตินะคะจับให้มันเป็นมุมสวยงามแล้วเราก็ย้ำขึ้นมาเลย ทำได้กับกางเกงกับกระโปรงได้ทุกอย่างนะคะวิธีการทำกระเป๋าลับนะคะอันนี้เป็นกระเป๋าลับที่ตัวกางเกงไม่ใช่กระเป๋าลับที่ขอบนะคะ ก็เย็บย้ำไว้แบบนี้นะคะพอเสร็จแล้วเราก็มาเปิดเย็บที่ตัวถุงกระเป๋านะ ตัวถุงกระเป๋าแล้วก็เย็บชิด ตัวนี้ได้เลยนะคะไม่ต้องให้มันใหญ่ ผ้า เพราะว่าไม่ได้ใช้ประโยชน์นะคะส่วนปีกเนี่ยไม่ได้ใช้ประโยชน์เดี๋ยวต้องไปโพ้งนะคะ จะใส่พวกโทรศัพท์ได้นะคะบางคนโพ้งนะคะโพ้งสองข้างของถุงกระเป๋า ไปโพ้งมาแล้วก็จะได้ประมาณนี้นะคะเนี่ยเป็นถุงกระเป๋าแบบนี้ อ่าตรงนี้ก็เอาไว้ล้วงนะคะตรงนี้เป็นปากเอาไว้ล้วงส่วนตรงที่ยื่นมานี่ก็เอาไว้ใส่กับขอบนะคะไว้ใส่กับขอบเวลาเราใส่ขอบ พอเวลาเราใส่ขอบอ่าไอกระเป๋าเนี่ยมันก็จะอยู่ใต้ขอบนะคะกระเป๋าลับเนี่ยมันก็จะอยู่ใต้ขอบนะคะ ก็มีเท่านี้นะคะวิธีการทำกระเป๋าลับนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวทำ ยังไม่ได้ใส่ขอบเดี๋ยวทำให้เพื่อนๆดูนิดนึงนะว่ามันอยู่แบบไหนนะคะ อ่ะเวลาสมมุติว่าเราใส่ขอบมาแล้วนะคะใส่ขอบมาแล้วเย็บเสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็เย็บผ่านเย็บผ่านมาเลยนะคะแล้วเราก็เนี่ยพลิกขึ้นนะคะพอเราพลิกขึ้นเนี่ย เห็นไหมคะกระเป๋าลับก็จะอยู่ตรงใต้ขอบตรงนี้นะคะ อ่าก็มีเท่านี้นะคะวิธีการทำกระเป๋าลับกางเกงหรือกระโปรงหรืออะไรก็ได้ ก็มีเท่านี้แหละจ้า